มันเป็นเพราะอะไรวะ แม่ง อยากร้องไห้วะ มันกลับมายังอ่ะหมีมันกลับมาแล้วใช่ไหมครับ มันกลับมายังอ่ะหมามี มีครับ โอ้ เออ เป็นไรวะ อ่ามึงเอ้ย จักอะ จักก็เป็นไรไม่รู้อ่ะเน็ตเป็นอะไรเนี่ย เล่นไม่ได้เลยอ่ะ โอ้ อยากร้องไห้เลย
เบ
เป็นไรอ่ะ เน็ตน่าเสียใจมากคุณนะ
เธอจะมา มาแล้ว
เฮ้ย
<laughs> มาแล้ว
หมดความอดทนแล้วว่ะ
เธอการละครเธอเมื่อกี้
หรือว่าเบอิ่มมันเข้ากันไม่ได้จริง
การละครของเธอเมื่อกี้
อะไรนะอะไรนะเธอ
ๆหรือว่าเบอิ่มมันเข้ากันไม่ได้จริงๆกูเป็นไม่พักเลยเนี่ย
อืมเขาไปกันมาแล้วเมื่อกี้
อ้าวเหรอ
เลือกเขาไม่ได้จริงๆอิ่ม
ก็อาจจะเข้าไม่ได้จริงๆนั่นแหละ
เออ
ขนาดที่คาดผมยังสีเหลืองเลย
อ้าว อ้าวทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันสีเหลืองอะ
ใช
เขากำลังจะลงอันนี้แล้วเธอ
่
เขาอยู่ข้ามาก
เมืองไหนอะครับ
อยากไปงัดร้านอ่ะ
โอเคนะไปกินข้าว
เออเพอเพอเขาไม่ได้ชอบพี่
อ้าวใช่เหรออิม
จะไปงัดร้านแล้วนะ อืม
เขาไม่ได้ชอบ
หนูไม่ได้ชอบเหรอ
แบบแบบสาสาระเลยคือเขาไม่ได้ชอบ
อิมหนูไม่ชอบของแปลกเหรอ
เขาก็ไม่ได้ชอบหนูเหมือนกัน
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับหนูก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เขาก็ไม่ได้ชอบหนูเหมือนกัน
ไม่ใช่ ไม่ไม่ใช่มันเราเพิ่งมาเจอกันวันแรกเอง
ต้องต้องถามดีๆครับ
เออเจอแค่วันเดียวก็พอมั้ง
อ่ะ
อ่าถ้าที เขาจะตามหนูปะ
เอา เออเธอ
แกล้งเดินช้าๆก่อนนะ
อ้าวเธอเขาตาย
เชื่อให้
สัตว์ เน็ตเป็นไรอะ หนูว่ามันต้องจักทีว่ะไอเน็ตเนี่ยไอเน็ตบ้าเออ แต่ความรู้สึกกับเน็ตมากอะวันนี้ก็คงจะทำไม่ทำอะไรไม่ได้ตามเคยอะ
อันไปงัดร้านกันเถอะ
พี่ทำอะไรได้ไหมพี่ทำอะไรไม่ได้เลยตอนเนี้ยเน็ตพี่อะ เดี๋ยวก็รีอีกอะ
ไปงัดร้านกันเถอะ
อยู่เฉยๆมันก็จะรีเน็ตอะอิ่มฟังพี่ก่อน
อืม
ว่ามันจะรีรีตลอดไปอะ เขาไม่ตามด้วยเหรอ
เอาต้องตามเขาไหมต้องหรอก เราควรจะไปเล่นร้านนะ ถ้าพูดจริงๆแล้วอ่ะ
ฮะ พี่เล่นอะไรไม่รู้เรื่องเลยอะ อิ่มหนูลองเป็นตัวของตัวเองดูปะ ว่าเขาจะชอบปะ
หนูก็เป็นอย่างนี้แหละ
อ่ะ ไปไหนแล้ววะ ไอ้หล่อมันไปไหนแล้วอ้าวไปไหนแล้ววะ
เขาน่าจะไม่ชอบคนสไตล์หมู่
มันเดินไปฝั่งนู้นแล้วลงไปหน้านู่นแล้ว
อ้าว
มันเดินแอคของมันไปเรื่อยๆอ่ะ
จะไปงัดร้านอ่ะ
เออ เมื่อไหร่เน็ตเขามันจะปกติอะเขาเครียดมากอืม
ไม่ต้องเครียด
เพราะว่าพี่เพอร์โกไปด้วยหรือเปล่า
ไม่เกี่ยวตอนไม่โกก็เป็น มันเล่นตั้งแต่เช้าแล้วจะฉุนละ
อ้าว เออใช่ไหมตอนซ้อมก็เป็นนี่เมื่อวาน
ใช่ แล้วเมื่อเช้าก็มาแล้วแล้วก็เป็น ทรายไปเรื่อยมีทรายไปเรื่อยมันเน็ตรีมันมันไม่เกี่ยวกับอะไรมันเกี่ยวกับสัญญาณเน็ต <laughs> หนูรู้อยู่แล้วว่าทรายไปเรื่อยอะ มันทำอะไรไม่ได้มันมันเป็นที่สัญญาณเน็ตค่ะมีมันทำอะไรไม่ได้เลยเราแก้เองอะไรไม่ได้เลย
เออลืมเลยขาสอง ไม่ต้องมาหรอกอิมอ่ะเอาเถอะ
ใช่ทรายสาหร่ายตลอดเวลา
พี่อยู่ได้
เออเขาฉุนอะเน็ตเขาเป็นอะไรไม่รู้
อะไรนะอ้วน
เขาฉุน
ฉุน
อืม
ฉุนเน็ตเหรอ
ใช่
เปลี่ยนไหมล่ะ เปลี่ยน
เปลี่ยนเปลี่ยนเน็ตเหรอ
เปลี่ยน เปลี่ยนที่เล่นอ่ะ
ฮะ
หึ
ต้องไปเล่นที่ไหนเหรอที่เดิมปะ
<laughs> หึที่ไหนนะ ที่เดิมป้าเหรอ อืมไม่ดีมั้ง
ไม่มีอะไรเธอ
เขาหิวข้าวมาก มากมาก
ใช่
วันนี้จะจะไปพักไหมหรือไม่ได้ไป
หนูรีหนูรีเป็นสิบรอบแล้วอะเมื่อเช้าหนูปิดไว้เป็นชั่วโมงอะจนหนูมาเปิดใหม่มันถึงเล่นได้ยาว เออมีแต่คนบอกว่าเธอหัวเราะแบบ เธอ เธอหัวเราะน่ากลัว
<laughs>
เป็นหัวเราะที่ชั่วร้ายมากเลยอะ หัวเราะไม่มันปลอมอะ
ผมไม่ได้บอกอะ
เอออย่ามาหัวเราะแบบนี้ใส่เขานะ
อะไรนะ
อย่ามาหัวเราะแบบนี้ใส่เขานะ
ทำไม
น่ารัก
เอ้า
ก็มันน่ารักไง
ร่างมันเธอ เธอคิดถึงเธอจังเลยวันนี้เธอ
เน็ตหลุดทั้งวันเลย
ไม่ใช่แค่วันนี้สามวันละเธอเป็นมาสามวันแล้วเขารู้สึก
เดี๋ยวอีก เดี๋ยวอีก โมโหแล้ว แล้วเขาก็โมโหแล้วไง
เธอจะเธอเปลี่ยนไปไหมอ่ะเธอจะเปลี่ยนไปไหมอ่ะ
เขาเปลี่ยนเองแหละใช่เขาคนที่เปลี่ยนมาคือเขาเองเพราะเน็ตเขาเป็นอย่างนี้ไงเขาถึงต้องเป็นอย่างนี้อะ
เธอจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหมอ่ะ
จนกว่าเน็ตจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม
จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมใช่ไหมอ่ะ
เธอรอได้ไหมอะ
เขารอได้แต่เธอจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่เขาจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม
เขากลัว
เธอกลัวอะไรการที่เขาเน็ตหลุดจะทำให้เขาบอกเลิกเธอเหรอ
กลัว ใช่เขาฝันจริงๆนะ เขาฝันว่าเธอบอกเลิกเขาอ่ะ เขาฝันว่าจะมีใครใครไม่รู้อ่ะไอ้ไอ้คนนั้นมันคือใครไม่รู้อ่ะแล้วแล้วแล้วเธอก็ไปกับมันอ่ะเธอก็มากับมันแล้วเธอก็มาบอกบอกบอกเลิกเขา
เขาจะบอกเลิกเธอทำไมล่ะอ้วน
ก็ในฝันมันเป็นอย่างนั้น เขาจะสะดุ้งตื่นสองรอบ
เขาคิดถึงเธอมาก
เขาจริงๆเขาไม่อยากนอนแล้วอะพอนอนแล้วเขาไม่เจอเธออ่ะ แต่ง่วงจังตอนนี้
ง่วงแล้วเหรอ
<laughs> เราสั่งข้าวกัน
ง่วงแล้วเหรอครับ ง่วงก็นอน
หึ
ง่วงก็นอน
อะไรเขาจะสั่งข้าวเขาจะชวนเธอไม่นอนไม่นอน
นอนดิ ก็นอนดิแล้วก็ไม่ต้องอยู่ด้วยกันอยู่แล้ววันวันแทบไม่ได้อยู่ด้วยกันอยู่แล้ววัน
ไม่นอน ไม่ไม่นอน ไม่ได้นอน เธออยู่ยาวยันมันพิงไทม์หรือเปล่าวันเนี้ย
วันเนี้ยเขาว่ามันมีคนสูญหายอ่ะ
หึ
เหมือนแบบเพื่อนเขาจะสูญหายหลายคนอะไอ้พวกที่แบบลาบอะไรเงี้ย น่าจะแบบสี่ห้าคนได้อืม
วันนี้มีงานแก๊งใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะต้องงัดร้านมันจะเล่นรู้เรื่องไหมไม่รู้อ่ะ เขาว่าถ้าเขาไปพักอะเขาจะ เขาจะไปพักสักสี่โมง
โอเคได้งั้นสี่โมงไปพักโอเคไหม
ใช่
ก็จะอยู่ด้วยจนถึงสี่โมงแล้วเธอก็ไปพัก
ถ้าเน็ตเขาไม่เป็นผีบ้าผีบอไปก่อน
ถ้าไม่เป็นก็คือสี่โมง
ใช่ครับ
ใครโทรมา
ใครล่ะ
น้องสาว ว่าไงน้อง
มีน้องด้วยเหรอ
ของพี่
มีน้องด้วยเหรอ มีน้องด้วย
ได้ยิน
เธอทำไมไวอะ
อยู่แลนเขียวกับแฟน
อิ่มไปแล้วเหรอ อิ่มไปกับแฟนแล้วเหรอ
ก็อิ่มมันเสียใจมันบอกว่าพี่
ไม่เอาความจริง
อะไร
ไม่ชอบ
เอาจริง
น้องว่าไงนะ
มัน
ไปแล้วเหรอ
ยังก็อิ่มไปงัดร้านคนเดียวเพราะว่าอิ่มบอกว่าพี่ไม่ชอบมันมันก็เลยลงไป
หาที่ไหนอ่ะ ได้เดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยไปแป๊บเดียว
ทำไมอะชอบไหมอะ
ส่งมาสิ
โอเค
ส่งมาสิ
ส่งยังไงเหรอ
โอเค
หืม
ส่งยังไงเหรอไปเล่นลูปด้วยกันไหมล่ะสี่คน
มันจะดีเหรอ
อิ่มไปเล่นลูปกับพี่ไหมสี่คนเปลี่ยนชุดไปเล่นกัน
อิ่มชอบจะตายอิ่มชอบเล่น
ตอนนี้พี่โกอยู่สอบบ้านเวอร์
มาร้านหญิงก่อน
อืม
ร้านหญิงเหรอ เอาต้องการกำลังใจไหม
กำลังเสริมดีวะกำลังใจเขาไม่มีละ
ต้อง
นั่น ไป
แม่งงอนว่ะ
ป้าย
เธอไปรถสี่ไหม
ไป รอร้านหญิงนะเดี๋ยวพี่ไปรอโอเคไหม
อยู่นะในร้านแล้ว
กำลังไป
ขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
ของคอมนะ
โอเคครับ
เธอพาเขาไปส่งร้านผู้หญิงหน่อย มันเหลืออีกนิดนิดเดียวอ่ะ
อิ่มก็อยู่นี่
ใช่
ร้านหญิงตรงไหนวะเนี่ย
นี่
เจอสีชมพูทุกคน
อยากให้เห็นนะว่ากูอยู่
เจอสีชมพู
ไหนอะ ได้ยินมา
อยู่ในร้านแล้วใช่ปะเอ้า
เข้าทีหลังเดี๋ยวพี่เข้าทีหลัง คนละชีวิตนะชุบไม่ได้นะ
อิ่ม
ร้านน้อย
อิ่มเมื่อกี้พี่เบย์ถามหาด้วยว่าอิ่มไปแล้วเหรอจริงๆเหรอ อิ่ม
ยังไม่เขาไม่ยังไม่เห็น
พรางตัวได้เนียนมากอ่ะ
มาเล็กมากเลย
อยู่ไหนอ่ะ
สมัครสมาชิกคืออะไรอ่ะ
เฮ้ย ทำไมพราง
อำเภอ
โอ้ย
ตัวเนียนมากอ่ะ
เมย์อาจจะอยากแพ้ตัวเล็กของอิ่มหรือเปล่า
หมอลุก
โอ้พระเจ้า
เฮีย
อำเภอได้ยินไหม
แม่
อ่า
ได้ไงอ่ะ
โหลลืมฉันได้เลยพวกแกสองคนอะลืมฉันไปเลย
ทำไงอะ อยู่ร้านหญิง อยู่ร้านหญิง
อืม มาเล่นร้านแล้วเนี่ย
หมูเบขนาดนี้มองเห็นได้ไงวะ
เรามีห้าคนเราชนะแล้วเนี่ยในวัน
ทำไมพังเนียนมากอะถ้าไม่สังเกตดีไม่เห็นนะเนี่ย
ห้าคน
มูเบขนาดนี้
จริง
มากเลยมูบี้อ่ะ
ผมเก็บสี่เก็บห้าตลอดเลยเนี่ยยังไงเนี่ยจะไม่เล่นกันใช่ไหม ได้
ก็นี่ไงมาเล่นร้านนี่
เอาปืนมายิงดิ
จะเล่นยังไงล่ะร้านหญิงอะ
มันยิงเลย
ไปเลือกดีว่าเอาอันไหน
ยิงใครเหรอ
ก็ไปเลือกดีว่าเอาอันไหน
เอาไปแปลงเพศปะ
ฮะ
ยิงเธอเลยปิ้วปิ้วปิ้ว
เป็นอะไรกันวะมาคุยเรื่องอะไรกันวะฮะ
เดี๋ยวอะ
ครับเมื่อกี้พูดอะไรวะ
ฮะ เฮ้ยเฮ้ย
เมื่อกี้ปัญญาอ่อน
ร้านบนเนี่ยร้านบนเนี่ยพี่แม็กเล่นไหมพี่
เฮ้ยเมื่อกี้มีอะไรปัญญาอ่อนปะวะมอส
ผมเก็บสี่เก็บห้าเข้ารอบชิงแต่ผมทำอะไรไม่ได้เนี่ย
เฮ้ยยูมิหวัดดี
เบ เบ
เออฮะ มันเรียกแล้วก็เข้าร้านคืออะไรวะ
เออ
ว่าไปเถอะไปส่งไปส่ง
พี่หญิง แล้วแล้วเรามีแค่สองคนนะอิ่มเรามาเอาอะไรวะเนี่ย
เบ เบ
เอาสังคม
มาร้านบนเนี่ย
เบ
มันวินอยู่แล้วเนี่ยสมาครับอะ
ว่าไง
สาบานเลย
ฮะ
ให้ไปรอโรงพยาบาลไหม
เรียกทำไมวะ
ก็ก็ควรนะไม่ลองมาก็ได้นะควรอยู่
โอเคเดี๋ยวไปรอโรงพยาบาลนะ
ควรเลยอะ ไม่คิดจะแบบเธอสองเก็บห้ามากบ้างเหรอ
ไอ้กูกูไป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 กลับกูกูส่งแลนเลย
เธอไหวเธอไหว
ส่งส่งแลนเลยเออเอากูส่งแลนเลย
โอเคโอเค
มาเร็ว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 
เป็นไรอะน้อยใจเพื่ออะไรอะ
เดี๋ยวเขามา
อิ่มไม่สนใจจริงเหรอเขาก็ดูดีนะ เขาก็ดูไม่ได้เฮี้ยมาก
เออแต่เขาเฮี้ยโคตรโคตรเฮี้ยโคตรพ่อโคตรแม่
ไม่หรอก เขาจะถามหาอิ่มว่าอิ่มไปแล้วเหรอเอาดีๆไปแล้วเหรอถามอย่างเงี้ย
ไม่คือเขาถามเพราะว่าเขาอยากรู้หรือเปล่า
เขาอยากรู้แล้วเขาก็ให้พามาเนี่ยเขาบอกว่าให้ส่งให้ดิก็คือแบบส่งบทให้อ่ะให้ไปกับอิ่มอ่ะ
อ่า คือถ้ามันจะมีบทอ่ะมันเดี๋ยวมันก็มีเองอ่ะ เพราะเราอ่ะเป็นคนเขียน
ก็หนูก็ไปเขียนเองดิเขียนวันพี่อ่ะ นี่ไม่ใช่พรหมลิขิตนี่คือเพอลิขิตลิขิตกูมาเจอที่อะไรก็ไม่รู้กูลิขิตตัวเองมาเจออะไรก็ไม่รู้เนี่ยมาเจอตัวเองอีกคนนึง
ปล่อยเราอยู่ในรูปดีกว่า
เฮีย เพอลิขิตไอ้เฮียลิขิตมาเจอตัวเองอะเหมือนกูเห็นตัวเองอะตอนเนี้ย
กดหรือยัง กดหรือยัง
ฮะ
กดหรือยัง
กดแล้ว
กดร้านหรือยัง
กดแล้ว
โอเค เป็นชีชี
มีว่าพี่มอสเหมือนหนูปะ ไอ้เหี้ย ไม่คือพี่มอสนะเขาเหมือนหนูปะไอ้เหี้ยเหมือนเห็นตัวเองร่างชาย ว้าย คนนี้ไงที่เพื่อนได้และคือประเด็นอะคือหนูอะลิขิตตัวเองด้วยหนูไม่ได้เจอเขาโดยพรหมลิขิต
หน้ากาก
หนูลิขิตเอง เพราะหนูรู้ว่าเขาเริ่มมีใจใช่ไหม หนูก็ลิขิตตัวเองเอาตัวเองไปไว้ ไปซื้อของ
เล่าล่อ เราล่อ
รอใช่ปะ
ล่อล่อล่อ
หนูลิขิตตัวเองเอาตัวเองไปซื้อของที่ ที่ร้านค้าแลนเขียว เพื่อให้เขามาสนใจเพื่อให้